อ่ะตัวนี้ จะเป็นชุดยาสระผมหรือว่าชุดทำแชมพู วัสดุอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็น ผงฟอง ลำดับแรกคือเราจะเอาผงฟองนี่แหละใส่ลงไปในนี้แล้วก็ละลายละลายน้ำก่อนค่อยๆคนพยายามทำให้เกิดฟองน้อยที่สุด อันต่อไปจะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าลาโนลีนตัวนี้ทำให้ผมนุ่มลื่น อ่าถามว่าใช้หมดไหมใช้หมดแต่เวลาละลายตัวนี้ต้องใช้น้ำร้อนละลายถ้าใช้น้ำเย็นถามว่าละลายไหมละลายแต่เราเสียระยะเวลาในการคนอาจจะนานสักนิดนึงเพราะกว่าเขาจะละลายถ้าเป็นน้ำร้อนคือมันละลายได้เร็วอันนี้เรารอก่อนรอให้น้ำตัวนี้เป็นสีที่เราต้องการแล้วเราค่อยเอามาละลายลาโนลีนอีกทีนึง
ต้องสัดส่วนปริมาณแล้วก็ต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไง
สัดส่วนปริมาณตรงนี้นะคะ
ใช่ป่ะ แล้วแต่สูตรจะให้แล้วนะเออสูตรนะ
มีเป็นสูตรเลยค่ะ ต่อไปตัวนี้จะเป็น เอ็ม แปดพัน จะเป็นส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่ทำยาสระผมเนี่ยแหละ อ่าพอเราละลายผงฟองเสร็จเรียบร้อยเราจะใส่ เอ็ม แปดพัน เนี่ยแหละลงไปแล้วคนให้มันเข้ากันหลังจากนั้นรอลาโนลีนละลายแล้วทิ้งลาโนลาโนลีนให้เย็นแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ค่อยๆเติมน้ำสมุนไพรตัวเนี้ยลงไปที่เราต้มที่มีว่าน มีเหงือกปลาหมอกับอัญชันลงไปค่อยๆเติม ถ้ารู้สึกว่ามัน เหลว ถ้ารู้สึกว่ามันเหลวจนเกินไปเราอยากได้ยาสระผมที่มันมีปริมาณที่เข้มข้นให้ใส่ตัวนี้เกลือ เกลือเนี่ยแหละเกลือบ้านเราที่เรากินเนี่ยแหละเกลือปรุงทิพย์เกลือต่างๆเกลือแกงเนี่ยแหละให้ใส่ลงไปค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆคนให้มันละลายไอ้พวกนี้เราอย่าใจร้อนเราต้องค่อยๆคนใจเย็นๆถ้าเราใจร้อนมันสามารถทำให้เสียได้ คำว่าเสียคือมันจะเหลวไปเลย คือมันจะเหลวเพราะเกลือมันไม่ละลาย บางทีเกลือเราใส่ปุ๊บถ้ามันรู้สึกว่ามันจะเริ่มเหลวละยิ่งใส่เกลือเริ่มเหลวให้หยุดทันทีให้หยุดปุ๊บแล้วเราก็ค่อยใส่หัวน้ำหอมกับกันเสียลงไปคนให้เข้ากันทันที บางทีเราใส่จนมันหนืดได้ที่ละ เราอยากแบบ มันหนืดได้ที่เราก็ใส่หัวน้ำหอมลงไปพอใส่หัวน้ำหอมลงไปปุ๊บคนให้มันเข้ากันเราจะรู้สึกว่ามันจะเหลว ปริมาณมันจะเหลวลงมามันจะลดความตึงหรือว่าความเข้มข้นลงมาอีกเราไม่ใส่ตัวนี้ต่อแล้วนะ เราจะไม่ใส่ตัวนี้ต่อถ้าเรายิ่งใส่ยิ่งเหลวเป็นน้ำเราจะหยุดใส่เกลือทันทีให้ใส่กันเสียและบรรจุภัณฑ์ได้เลย คนยังไงก็ได้ให้เกิดฟองน้อยที่สุดถ้าเกิดฟองมากเมื่อไหร่เราต้องทิ้งให้ฟองมันยุบลงก่อนถ้าเราไปบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ข้างในก็เห็นง่ายๆเลยว่าเป็นเป็นฟองเวลามันเซ็ตตัวมันยุบปุ๊บก็อาจจะเหลือแค่ครึ่งขวด เราก็ต้องไปนั่งคอยเติมใหม่คอยอะไรใหม่ก็เหมือนกันกับเซตสบู่พอตัวนี้จะเป็นเซตสบู่เหลว สบู่เหลวที่เราทำจะเป็นสบู่เหลวว่านสาวหลง ตอนนี้จะเหมือนกันจะเอาว่านสาวหลงนี่แหละไปต้มสมุนไพรเป็นต้มเป็นน้ำต้มจนกว่าน้ำจากสีขาวๆนี่แหละจะเป็นสีเหลือง อ่าต้มจนกว่าน้ำจะจากสีขาวเป็นสีเหลืองเสร็จแล้ว เราทิ้งไว้ให้เย็นนะเราจะน้ำสมุนไพรเราจะไม่ให้ร้อนโดยเด็ดขาดถ้าน้ำสมุนไพรร้อนแล้วเราใส่ลงไปในพวกเคมีภัณฑ์ชุดนี้ เสียได้ อ่าเคมีภัณฑ์เราจะเสียได้ วัสดุอุปกรณ์ของตัวนี้น้ำหอมเหมือนกัน น้ำหอม เกลือเหมือนเดิม แต่ตัวนี้ต่างกันละตัวนี้เป็นผงมุก ตัวนี้จะทำให้มันข้นจะทำให้ผิวมันดูกระจ่างใส อ่าเป็นผงมุกอันต่อไปจะเป็น เอ ดี สองห้า เป็นสารสังเคราะห์ขึ้นมาที่ทำในส่วนของสบู่เหลวตัวนี้ มันจะมี เอ ดี สองห้า เอ็ม แปดพัน และ เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น เจ็ดสิบ คือไขมันปาล์มตัวนั้นจะเป็นส่วนผสมที่เอาไว้ทำน้ำยาอเนกประสงค์อย่างที่เพื่อนไปเก็บมะเฟืองตัวนั้นแหละ N เจ็ดสิบ จะเป็นส่วนผสมในการทำน้ำยาอเนกประสงค์คือมะเฟือง ตัวนั้นเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้เริ่มทำยาสระผมก่อนเพราะเราต้องละลายผงฟอง ค่อยๆคนจนกว่าเขาจะละลายโอเคนะใครอยากคน ใช่คนหรือเปล่า
คน
ใช่คนหรือเปล่า
คนทั้งนั้นค่ะคนคือทำให้ยุ่ง
ที่อยู่นี่คนหมด ขอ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 
คนทั้งนั้นเลยค่ะครู
ใส่สูตรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนั้นมันไม่สุก
นั่นหนูคนให้
แล้วหนูคนให้อย่าพี่ตักให้มา
เอาให้ถูกอันนะ
อันนี้เดี๋ยว
เอาอะไรคนอันนี้เหรอ
เอาอะไรคนเดี๋ยวใช้ไม้พายอันเล็กก็ได้ค่ะ
พายนู่น พายนู่นก็ได้ คนทางเดียว
อันนั้น
คนง่ายกว่า
ช้า
โน่นโน่นโน่นสมอันนู้น
อันนี้ เทหมดถุงเลย
อะไรอ่ะ
กรอบเลย
มันเป็นเหมือนเป็นเกล็ด เหมือนเป็นแท่งเป็นเกล็ดเหมือนพวกน้ำตาลเรซิ่งที่ใส่ในพวกเอ่อไอติมไอเม็ดสีสีพวกนั้นลักษณะมันจะคล้ายๆกัน
เหมือนเส้นหมี่ขาว หมี่กรอบ
น้ำเราใช้น้ำเปล่าเนี่ยแหละเทลงไปเลย
ปริมาณ
ปริมาณพอแค่ท่วมพอค่ะ
ทางเดียวทางเดียวค่ะจะได้
คนไปในทางทิศทางเดียวกัน
อ่าทางไหนก็
มาเดี๋ยวพี่ลองคนให้ดูก่อนก็ได้มาอันเนี้ยถ้าเราไม่ได้คน ถ้าบางอันเราคนไม่ทั่วมันก็จะเกาะมันเป็นก้อน เราต้องคนให้มันทั่วๆเลย ในทิศทางที่เดียวกันคนให้มันทั่วพยายามไม่ให้มันเกาะกับกะละมังถ้ามันเกาะกับกะละมังปุ๊บ พอมันจะเริ่มละลายเราจะไม่รู้แล้วว่ามันไปเกาะตรงไหนบ้างพอมันเริ่มละลายปุ๊บตัวเนี้ยมันจะเป็นสีใสๆเลย อ่าถ้าสังจากสังเกตจากพวกไม้พายเราก็จะเห็นได้ง่าย อ่ะลองคน คนเลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้จะเสียเวลาตรงนี้แหละยาสระผมคือต้องใช้เวลาละลายตัวนี้กับตัว ลาโนลีนสองตัวต้มน้ำ
สองคนนั้นไม่ได้ดูเลย เก็บมาเฟืองไว้เถอะ
อันนี้เป็นไงสีเข้มไหม
อ๋อสวย
แต่ถ้าใส่น้ำขนาดนี้ตอนนี้สีอาจเป็นสีเขียวได้
หนักไปทางเขียวอะ
ใช่จะหนักจะหนักไปทางเขียวเพราะมันยังไม่เข้มพอ
มันยังไม่เข้ม
ยังไม่เข้มพอ
ต้มจนกระทั่งจางจนกระทั่งดอกอัญชันจาง
จางเลยค่ะ
มาแล้ว
ถ้าเราใส่ก้านดอกอัญชันไปด้วยก็ได้แต่น้ำก็เป็นสีเขียวนะ น้ำไม่ได้สีม่วงนะ จะได้เป็นสีเขียวเลย บางคนถามว่าต้มน้ำอัญชันมะนาว ทำไมแบบเอาก้านออก
มีโทรศัพท์ก็จะกดแก๊กเลย
น้ำอัญชันมะนาวก็จะเป็นน้ำ น้ำเหมือนน้ำน้ำอัญชันใบเตย
ง่าย โทรศัพท์กดแก๊กเข้าไป
น้ำก็จะเขียวไปทันที อันนี้เราก็จะว่างแล้วระหว่างเรารอตรงนี้แหละ จะทำเสียไหมพี่ถามก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่มีสำรองให้อย่างละชุดนะ
อ้าวถ้าเสียมันจะเป็นยังไงอะ
ไม่เสีย ไม่เสียค่ะเสียก็เหลวไง
เสียก็เหลวเลย กลุ่มที่แล้วทำเสียนะ
กลุ่มนี้ไม่เสียกลุ่มนี้ไม่เสีย
อ่า กลุ่มนี้ไม่เสียเนาะ
ใช้ตั้งเร็วๆไม่เป็นไร
แล้วเหลวก็คือจะบางทีก็จะเหลวเป็นน้ำไปเลยอะค่ะ
แล้วเหลวแล้วใช้ได้ไหม
เหลวก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าถามว่าเราทำได้เหลวปุ๊บแล้วเราไปจำหน่าย มันก็จะไม่สวยงามแหละ
เออเออ
มันก็จะขายไม่ได้แหละ มันก็จะเสียเราทันที
ได้ก็ทำใช้เองไปก่อน
เออ อันนี้พวกหนูทำพี่ก็ให้พวกหนูแหละ พวกหนูใช้เอง หนูทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นน่ะ ให้พวกหนูหมดเลยอ่ะ
หนูใช้เองแล้วเป็นไงก็มาบอกพี่ก็ด้วยนะ
เออ ไม่รู้ละครั้งที่แล้วพี่เมย์เอาไปใช้ พี่เมย์บอกว่าสบู่ว่านสาวหลงใช้ดี แต่พี่เมย์อยากได้ว่านสาวหลงไงสบู่เหลว แกก็เอาไป
พี่เมย์ต้องใช้ระหว่างสองหลง
<laughs> จริงค่ะ
เลิกใช้เลยนะ
แอบเอาไปให้ใครใช้หรือเปล่าบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม กลัวกลัวเอาไปให้คนอื่นใช้
แล้ววันนั้นไม่ไปล่ะ
จ๋า
แล้วทำไมไป
อุ้ยหนูเลิกงานหกโมงแล้วเออเล็กมันกว่าจะเลิกงานอีกกว่าจะอาบน้ำเสร็จอีกกว่าจะขี่รถไปขี่รถกลับอีก หนู หนูไปคงได้อยู่แค่ครึ่งชั่วโมงก็กลับ พี่เมย์ก็ชวนคินก็มาเปล่ามาเปล่าคินเร่งใหญ่เลยมาไหมทำไมไม่มา
นั่งนอนนะเดียว
ยังถามกันอยู่
เออถามกันอยู่พี่ออไม่มา
คินบอกทำไมไม่มาหนูเหงานะพี่ไม่มีเพื่อนคุย
คนให้ฟองน้อยที่สุดนะหนูพี่เขาย้ำแล้ว
เออคนไปเถอะคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอฟองใหญ่มันยุบง่าย
คนไปเลยเดี๋ยวเราปล่อยให้ฟองมันละลาย ยุบเองแหละ
ดูนะ
เกิดไหมยัง คนไหมไม่ยัง
ยังค่ะ ถ่ายวิดีโอไปเลยวิธีคนวิธีอะไร
ใช่อะไรง่ายๆไม่ถ่ายนิดเดียวให้รู้ว่าเออคนนะดูถ่ายไปนั่นไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูถ้านึกไม่ออกกดไม่ทัน
เอาคนใช้เองได้เนี่ย
นั่งถังก็ได้คืนนี้ แต่ไม่เกินตีสองครึ่งนะไม่ไหวแล้ว
ตีสองครึ่ง
ไม่เอาแล้วตีสองครึ่งตื่นเช้ามาแทบน็อก อ่าอันนี้สังเกตดูอัญชันซีดแล้วถูกต้องไหม เริ่มซีดลงแล้ว สังเกตน้ำดูเข้มกว่าเมื่อกี้ไหม อ่าอันนี้ถ้าเติมน้ำลงไปก็คือได้สีม่วงแล้วทันที รออีกสักครู่หนึ่งก็ได้ ตอนนี้ทำเสร็จปุ๊บ เราต้องไปทำยังไงก็ได้ให้มันเย็น แต่เทคนิคในการทำให้มันเย็นสำหรับพี่ เอาใส่ภาชนะที่มันระบายความร้อนได้ดีไปรองน้ำแล้วพี่ก็นั่งคน คนจนกว่ามันจะเย็น แต่ทิ้งไว้อะอีกนานถูกต้องไหมอีกนานมากกว่าจะเย็น นานพอสมควร ก่อนที่จะไปคนให้มันเย็นนะกรองเอาพวกเศษอัญชันเศษเหยือกปลาหมอออกให้หมดก่อนแต่เราใช้ผ้าขาวบางกรองนี่แหละกรองให้เรียบร้อย
ที่เราไม่ให้มาเพื่อน
ไม่ต้องห่วงนะถ้าเสียก็ชุดสำรองก็มี เผื่อให้เราเรียบร้อย อ่ะเอาอัญชันใส่ถุงให้หมดเลย
สำเร็จแล้ว จะยกถุงขึ้นมาตรงเนี้ย
โอเค โอเคเหรอ
ดีที่สุด
เอาไปใช้ที่บ้านได้
ใช่
เมื่อกี้น้องบอกว่าหนูทำสบู่ขายดีกว่าถ้าลงทุนจะต่ำขนาดนี้
ใช่
ทำใช้เองก่อนอันดับแรก
ทำใช้เองทำ
เช็ดกระมังให้สะอาดเลย
การของชำร่วยอะไรต่ออะไรใครก็ว่าทำ
ใช้ก่อน
งานแต่งตัวเองไงนี่เริ่มละลายหมดละคนให้น้ำกับลาโนลินเข้ากันคนนี้ เสร็จแล้วเราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ เราลองชูขึ้นเลยแล้วก็ลองตักให้เพื่อนดูสีได้เลย
อ่ะยกใส่
เข้ามาแล้ว
สวยไหม
ก็ถ่ายรูปด้วยยกก็ถ่ายนะยกสูงหน่อยลูกส่งยกสวยยกสูงเออสูงให้เขาถ่าย
อ่าถ้าลองเอาตัวนี้ผสมกับตัวนี้เรียบร้อยนะสีจะออกมาสวยมากเพราะเราใส่อัญชันที่เนยเข้มข้นพอสมควร
อีก
อ๋อ
อันนี้พอละอันนี้จะปล่อยทิ้งให้เย็นเลย ตรงของว่าพี่ทำไมมันละลายเสร็จแล้วมันน่ากินเหมือนขนม กินไหม อันนี้จะเสียเวลานิดนึงสำหรับตัวนี้ ใครอยากไปกองตัวนี้บ้าง ที่ให้กอง เอาผ้าขาวบางกรองเอาเศษพวกนี้ออกแล้วก็ทิ้ง
อันนี้ป่ะ
อันอันนั้นไม่ใช่ผ้าขาวบางผ้าขาวบางอยู่ใน
ลงมา
ในนู้นเลยในเหยือกเลยอันนั้นผ้าคีริวเชโต เราจะไม่เอาไปกอง
เดี๋ยวเราก็กรองเรียบร้อยไปเลย
ขาว ตองใส่เนี่ยเหรอ
กองเราจะกองใส่กระมังเสร็จแล้วก็กองอีกชั้นหนึ่งกับใส่หม้อ
เอามา ช่วยจับให้หนู ตองพี่ช่วยจับไป
นี่คือน้ำสมุนไพรที่ต้มเสร็จแล้วกรองเรียบร้อยแล้วด้วย
พี่ออพี่ออ
จ๋า
เอ่อย้อนอีกสองสามคนไม่ดูว่ามีอะไรบ้างบ้าง
ของสองคนแม่ดูตรงนี้
อ่าทำอะไรแล้วบ้างอะไรเงี้ย
ทำอะไรแล้วบ้างเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง ครั้งแรกอันนี้คือเซตยาสระผมอย่างที่บอกไปตัวนี้จะเป็นผงฟอง ผงฟองคือน้ำตัวนี้เอาผงฟองนี้ละลายกับน้ำคือได้ตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือลาโนลีนช่วยผมนุ่มลื่นเอาไปละลายกับน้ำร้อนน้ำร้อนคือน้ำร้อนที่ต้มสมุนไพร คือจะได้เป็นตัวนี้ออกมา
คนกับน้ำร้อนสมุนไพร
อ่า คนกับน้ำร้อนนะให้มันละลายได้เร็วก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา สีสวยไหม มันจะสวยพอสมควรตัวนี้เอาทิ้งให้เย็นต้องทิ้งให้เย็นก่อน อันอีกอันนึงตัวนี้เป็นผงข้นหรือเรียกง่ายๆว่าเกลือ คือเกลือที่เรากินนี่แหละตามบ้านทั่วไป ตัวนี้ เอ็ม แปดพัน เป็นพวกสารสังเคราะห์ในการทำยาสระผมหัวเชื้อ
หัวเชื้อเรียกง่ายๆหัวเชื้อ
อ่า พอเราละลายผงฟองกับน้ำเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น เราใช้ เอ็ม แปดพัน อ่ะใครอยากทำแกะ เอ็ม แปดพัน แล้วเทลงไปในนี้เลย
ทำแล้ว
ไอ้กลิ่นหอมๆมันคือกลิ่นอะไร
กลิ่นหอมๆคือกลิ่นอะไรจะมีกลิ่นสมุนไพรกลิ่นของน้ำหอมด้วย
กลิ่นหอมตะกี้กลิ่นอันนู้น
กลิ่นอันไหน
กลิ่นสบู่เหรอ
ณตอนนี้
ใช่กลิ่นสบู่
ว่านว่านสาวหลงเปล่า
กลิ่นสบู่หรือว่านสาวหลง
ถ้าถ้ากลิ่นเหมือน
กลิ่นเหมือนสบู่อ่ะ
โบราณ กลิ่นสบู่นู่นกลิ่นกลิ่นเบบี้ไมล์
อันนี้กลิ่นอะไร
เนี่ยว่านสาวหลง
ได้กลิ่นไหมหอมไหม
ได้กลิ่นกลิ่นเหมือนสมุนไพร
หอมหอมฉุนฉุน กลิ่นจะแรงเทเลย
กลิ่นสมุนไพร เทเลย
เหมือนเหมือนเราเทโจ๊กแล้วเราก็บีบด้วย
โอ้ยมันเหนียวเหนียวนะ
หมดถุงเลยเหรอพี่
หมดถุงเลย หมดถุงคือใส่หมดถุงนะแต่ไม่ต้องกินหมดถุง ถุงขยะอยู่ด้านข้าง อ่ะคนหนึ่งคนให้พี่หน่อยคนให้มันเข้ากันค่อยๆคน อันนี้คนจนกว่ามันจะเข้ากันให้เกิดฟองน้อยๆหน่อยนะเพราะเวลากว่าจะใส่บรรจุภัณฑ์มันทิ้งฟองอีก กว่าฟองจะยุบ พอตอนนี้คนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วเราค่อยใส่ตัวนี้ลงไป พอใส่ลงไปปุ๊บจากสีขาวขุ่นๆแบบนี้แหละจะกลายเป็นสีม่วงทั้งหมดเลย มันเหมือนเราเล่นวิทยาศาสตร์เหมือนเล่นการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งแหละจับนู่นผสมนี่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีนู้นสีนี้
หอมใช่สาวหลง หอมลืมบอกหอม
<laughs>
มันไม่มามันไม่มาดึง
ไม่มาดึงไป <laughs> เอาไปปลูกไหม
เอาไป
ว่านเสาหลง
เอาไปปลูกแล้ว
ก็ดีนะ
ผู้ชายคนเดียวที่บอกว่า
บางคนถามว่าว่านเสาหลงช่วยอะไรบางคนแบบนิทานแบบบางที่เขาบอกว่าเอาใบว่านเสาหลงนี่แหละ ทั้งใบไปพับให้แห้งแล้วใส่กระเป๋าตังค์ไว้เรียกสาว บางที่นะ บางที่ก็บอกเอาใบใส่เนี้ยใส่พวกกระเป๋าเนี้ยเป็นน้ำหอม แต่ใบต้องเป็นใบเล็กๆนะ
ผู้หญิงก็หนุ่มหลงนะ
พี่ไปบอกเรื่องอะไรนะมีบ้านราคะมันมีจริง
อันนี้อันนี้อันนี้พอแล้วเหรอ
พี่เหรอ
พอแล้ว
มันเป็นชื่อเฉย
หมดยัง
แต่ว่ามันก็
อันนี้ใช่ไหม
คล้ายๆกับคล้ายๆกับ
เดี๋ยวพี่ใส่
มันก็มีคุณสมบัติคล้ายเงี้ยสาวหลงอะไรเงี้ยกินหอมอะไรเงี้ย
นั่นผู้หญิงก็หนุ่มหลง
ตกลงหอมอะไรอ่ะดมอันนี้ก่อน ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
กิน
หอมสบู่
กินกินแบบ
ทำอะไร
แป้งเปล่าหรือกินแบบ
แต่ไม่ใช่กลิ่นสบู่อะไม่ใช่กลิ่นสบู่
กินยังไงกินในหม้อ
กลิ่นในหม้อ
เออกินในหม้อกินบ้านสาวหลง
หอมนะ
หอมแบบหอมสมุนไพร
คนเลย คนให้มันเข้ากันเลย
ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้มันจะแข็งไหมพี่
ไม่แข็ง
มันก็จะเหนียวเหนียว
เหนียวแค่นี้แหละรู้สึกแค่นี้แหละ
ไม่ใช่สบู่ใช่สบู่
แต่อันนี้เราต้องใจเย็นๆหน่อยในการทำเราใจร้อนปุ๊บจากยาสระผมที่แบบมันจะข้นๆมันก็จะเหลวเหมือนน้ำเปล่าเราเลย ถ้าเราใจร้อนปุ๊บมันจะเสียของทันที พี่ขอยืมไม้พายแป๊บหนึ่ง
อะไรไอ้ครีมนวดมันเหมือนกันไหม
ครีมนวดอันนี้ไม่ได้ทำมันจะเป็นเซตมันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ครีมนวดมันแล้วแต่เราว่าเราจะใส่สมุนไพรตัวไหนละคราวนี้
อันนี้ถ้าเกิดเราทำมะกรูดอ่ะ
ใครจะคิดว่า
ต้มอ่ะ
เอามะกรูดมาต้ม
ต้มทุกอย่างเลยนะ
ใช่ค่ะ ต้มอ่ะคนเลย ต้มผสมกับอัญชันกับหมอเลยใช้แค่ผิว บางคนก็ต้มทั้งลูกก็ได้ค่ะ แต่น้ำมันมันจะอยู่ที่ผิวมะกรูดมากกว่าถ้าส่วนใหญ่มันจะเอาผิวมะกรูดมาใส่เลยแล้วแต่จะใช้เยอะใช้น้อยสามลูกก็ได้สองลูกก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา อันนี้คนให้มันเข้ากัน พอตอนนี้คนให้มันเข้ากันจะไม่เป็นอย่างนี้แหละ พอเข้ากันเรียบร้อยเราจะใส่เกลือลงไปให้มันข้น พอใส่เกลือลงไปเราค่อยๆใส่แล้วเราค่อยๆคนจนกว่าเกลือจะละลายนะ
จะถามว่า รอบแรกคนหนึ่งคนหนึ่งคนมาทางนี้
อ่า
รอบอีกรอบหนึ่งคนหนึ่งคนมาทางนี้มีมีผลอะไรไหม
มีผลอะไรไหมมีเหมือนกันค่ะ มันเกิดฟอง
แต่ได้ร้อยได้ไม่เป็นไร
มันเกิดมันเกิดฟอง พอมันเกิดฟองปุ๊บถ้าเราทำเสร็จแล้วแล้วเราบรรจุใส่พวกเคชุดบรรจุภัณฑ์
จะหายใช่ไหม
กว่าฟองมันจะหายอีก
มันจะหายมันเกิดฟอง
ปริมาณก็ยุบลง
ใช่
คนไปคนมามันก็เป็น
พอทำเสร็จปุ๊บแล้วกรอกใส่ขวดปั๊บทิ้งไว้กว่าฟองมันจะยุบก็เหลือแค่ครึ่งขวดแล้ว
ไม่แน่น
อ่า มันจะไม่แน่น
แล้วถ้าเป็นเงี้ยทำไงครับ ถ้าเป็นเงี้ยมีฟองทำไง
มีฟองอย่างนี้ทำไงทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ไม่เป็นไร มันจะพักหาย
อ๋อ
มันก็ฟองก็จะลอยขึ้นมาเพราะตอนนี้มันจะมีความหนืดถูกต้องไหมกล่องเขาจะลอยขึ้นมาได้ข้างบน
เสียเวลาไง
อย่างนี้หมุนเร็ว
ใช่
เขาต้องมุดออกมา
ไปไหม
ได้ค่ะ
ช้าเร็วได้
ไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้ค่ะแบบทิศทางเดียวกันแต่พยายามคนอย่าให้เกิดฟองออกมาเยอะยังไงก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคล
ฟองโผล่
อ๋อ
แต่คนเร็วเกินไป
เธอเธอเธอคนเธอเธอคนอย่าให้เกิดฟองนะน้องต้น
ไม่เร็วหรอกคนอย่างนี้แหละ เข้ากันแล้วก็
ใช้แรงอะ ผมว่าผมว่ามันเข้ากันเลยครับ
ดีนะ มามาช่วงที่ไม่ทำน้ำยาเด็กผสมคราวที่แล้ว
ใช่คราวที่แล้วบางคน
แรงดีเหลือเกินน่าจะเอามาทำ
อันนั้นคนเยอะ
ปั่นไหน
คนเยอะมาก
ปั่นเลยครับ
อันนั้นคนเยอะ
โหคนจากน้ำคนเกลือให้มันเข้ากับน้ำใส่ไขมันปาล์มลงไป ที่มันแบบต้องคนให้มันเข้ากันจนหนืดอย่างเงี้ยเกือบสองชั่วโมง คนเรื่อยๆแล้วทิศทางเดียวกัน
มันเยอะไงครูทำเยอะวันนั้นน่ะ
ประมาณเกือบสองร้อยลิตร
ยำหนึ่งอะค่ะ
ถังใหญ่เลย ไม่ต้องห่วงน้ำยาเนี่ยผสมที่เราทำก็มีให้คนละขวดเหมือนกัน
ไปห้องน้ำ
เข้ากันแล้วครับ
เข้ากันแล้วนะเดี๋ยวพี่ค่อยๆใส่เกลือแล้วคน
เริ่มง่วงเหมือนกัน จากไหน
คนไปเรื่อยๆอ่ะคนคนคนไป
คนอีกใช่ไหม
คนให้มันละลาย
คนอีก คนพยายามพยายามคนตรงเกลือให้มันละลายเพราะกลัวเกลือมันจะเกาะเป็นก้อนพอเกลือเกาะเป็นก้อนปุ๊บ มันจะเหลว
มีคนบอกป้าว่าเกลือนี่ผสมน้ำนิดนึงก็ได้
คะ
ละลายเลย
ละลายเร็ว
ป้ายังไม่เคยลอง
เพราะ หนูกลัวเพราะมันมีช่วงหนึ่งใส่ไปเยอะอะมันเหลวเป็นน้ำเลยป้ามันมันเสียมันจะเสียทันที
เออแต่เขาบอกว่า เขาบอกว่า ละลายเกลือนิดนึงก่อนแล้วมันจะเร็วเขาว่างี้แต่ว่ายังไม่เคยลองนะ
อืม
กลัวมันจะเสีย
ถ้าถ้าใส่ในน้ำไม่นี่ไม่ได้
ค่ะคือคือละลายผสมนี้แล้วก็
ผสมน้ำไอ้เนี่ยนะ ที่น้ำที่จะไปใส่สี
ใส่แล้วคนให้มันหนืดไงฮะทีนี้ว่าใส่เป็นก้อนเนี่ยกว่ามันจะละลายไง
นี่ทำไมต้องใส่เกลือ
ใส่เกลือเพื่อให้มันเกิดความข้นเข้มข้นที่สูงให้มันหนืด
มันไปทำปฏิกิริยาให้มันข้นได้
ตอนนี้เราอาจจะเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสบู่เหลวเราจะเห็นได้ชัดมากขึ้นว่ามันจะข้นขนาดไหน เราใส่เกลือลงไปปุ๊บเราก็จะใส่พอคนเกลือละลายจะหมดเราก็จะสลับกับน้ำสมุนไพรใส่ทีละช้อนสองช้อนพอมันเริ่มเหลวก็เติมเกลือ
เกลือแทบจะหมดเนี่ยเลย
สลับ เกลือถ้าเอาหลักตามความเป็นจริงใส่หมดนี่นะสมุนไพรประมาณสามลิตร ถ้าเอาความจริงนะถ้าแบบ ปกติเลยแบบเป็นน้ำแบบผสมธรรมดาที่ไม่ใช่น้ำ
ยังไม่ละลายลูกคนไปเถอะยังไม่ละลายหรอกดูเหมือนละลายแต่ยัง
ได้เกือบเต็ม เกือบเต็มกะละมังนี้เลยนะครั้งหนึ่งที่ทำเกือบเต็มกะละมัง
ละลายช้า
ถ้าบางทีแบบปุ๊บพอรู้สึกว่ามันเริ่มเหลวจนเกินไปมันไม่ข้นให้เราแล้ว หยุดที่จะหยุดละไม่ทำละเกลือไม่หมดไม่เป็นไรน้ำไม่หมดไม่เป็นไรพอใส่หัวน้ำหอมใส่กันเสียเลย เพราะถ้ายิ่งฝืนทำต่อไปยิ่งเหลวเป็นน้ำมันจะเสียทันทีถามว่าเสียเราทิ้งไหมเราไม่ทิ้งไปเป็นน้ำยาล้างมือได้ อ่าเป็นน้ำยาล้างมือเป็นยาสระผมก็ได้เหมือนกันแต่มันจะแค่เหลวเป็นน้ำมันอาจจะดูไม่น่าใช้เท่านั้นเอง
ช่วงนี้ผมให้เสริมนิดนึง สำหรับเรื่องฟองอากาศเนี่ยครับ สำหรับถ้าถ้าเราเกิดไปดำน้ำนะ พอดำไปแล้วลงไปข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้แล้วอะไรเงี้ย
เริ่มได้แล้ว
คือเราก็พ่นอากาศออกจากปากเราเม็ดหนึ่งอากาศเนี่ยมันจะลอยขึ้นบนเสมอเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามฟองอากาศขึ้นไปนั่นคือผิวน้ำ
อบไอ้น้ำ
คนที่หลงน้ำที่ที่ว่าหาทางขึ้นไม่เจอเนี่ย
หาทางขึ้นน้ำ
แล้วเราอย่าไปขึ้นเร็วกว่าฟองอากาศเพราะว่าอากาศที่เราหายใจเนี่ยมันละลายเข้าไปในเม็ดเลือดเวลาเราขึ้นเนี่ยมันจะขยายตัว จะขยายตัวแล้วมันจะไปบล็อกตามเส้นเลือด จะทำให้เป็นอัมพาตเป็นบางส่วนไป ก็ขึ้นเช้าฟองน้ำเม็ดเล็ก
ตอนนี้เสือไปเล่นน้ำจมน้ำเลย
ขึ้นค่อยๆไปขึ้นไปเรื่อยๆ
คือว่ายังไม่เป็น
ไม่หรอกบางทีมันเป็นประสบการณ์ที่เราอาจจะเจอโดยเราไม่รู้ตัวนะ
อืมใช่
มันก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามอยู่ในสมอง
มันมันรู้ที่ว่าจริงนะครูก็เป็นนักดำน้ำระดับหนึ่งประเทศเนี่ย
เทคนิคเล็กๆน้อยๆ
มันเนี่ยจริงๆนะเนี่ยครูเนี่ยครูชาตรีเนี่ย
หน่วยซิลไงไม่รู้จักเหรอ
รู้จักไหม หน่วยสงครามพิเศษ
หน่วยซิลเนี่ยเวลาจะได้สักทีนึงเป็นอาทิตย์ต้องไปปล่อยกลางทะเลนู่นหาวิธีการมาเองอาหารก็ไม่ให้
ขึ้นกับตัวเอง
ขึ้นอยู่ช่วยตัวเองทำไง
อันนี้พี่ก็จะเริ่มใส่เติมตรงนี้ไปละไปเรื่อยๆ
มีทหารเรือส่วนมากผ่าน ตัวอื่นมันไม่ผ่าน
มีพลังงานบางอย่าง
เนี่ย ที่ตอนนี้ที่ที่ว่าที่เราผสมเกลือกับน้ำน้ำตัวนี้ผสมในน้ำตัวนี้สองสีเนี่ยนะ
ใช่
ละลาย
ที่จริงอ่ะใช่แต่ที่ที่เขาบอกแต่ว่าก็ใส่นิดเดียวแล้วค่อยๆใส่เขาบอกงั้นนะแต่เรายังไม่ลองวันหลังจะต้องลอง
อ่า ครับ
นี่เราไม่รู้เนาะ
แต่เวลาผมทำแต่ละอย่างนี่เร่งรีบตลอดเลย
ปีเตอร์อุ้มหน่อยปีเตอร์ปีเตอร์จ๋า
ร้องเยอะเยอะ
ปีเตอร์กินข้าวยังฮะ
เตอร์ด้วยนะอุ้มมันร้องเยอะเยอะเยอะ
ไม่ร้องหรอกเอี๊ยกเอี๊ยกอะเสียงดังใส่มันมันชอบใช่ไหมไป ที่ชอบเสียงดังใส่มัน
มันจะเริ่มข้นขึ้นละ สีเห็นมันจะเข้มขึ้นเห็นไหม เมื่อกี้สีมันอ่อน พอใส่น้ำลงไปสีมันก็จะเริ่มเข้มขึ้นละมันจะเริ่มหนืดขึ้นละ เราต้องผสม อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อยู่ละลายก็หนึ่ง
ใช่ ตรงนี้อยู่ที่เราคนละพยายามคนอย่าให้เกิดฟองเยอะ เพราะถ้าเกิดฟองเยอะปุ๊บก่อนมันจะฟองจะยุบอีกมันใช้เวลา
ต่างนิด
มาทำอะไรจ๊ะ ไม่มีอะไรให้กินเลย ไปละ
มีใครอยากกินไหม อันนี้
กินได้
ฮะ
กินได้ตายไม่รับรอง
อ่าอันนี้ อันนี้ก็กินได้นะอันนี้กินได้
กินได้ตายไม่รับรอง
อ่า แต่ยกเว้นตัวนี้ห้ามกิน ตัวนี้เขาไม่นิยมกินเขาใช้นิยมอาบ
กินได้แต่ตายไม่รับรองเหมือนกัน
อืมครั้งนี้ทำไม่เสียเนาะ
ไม่กินดีกว่า
อืมไม่เสีย
ทำได้ดีด้วย
แต่เพิ่งชมเพิ่งชมให้เสร็จก่อน
อ๋อโอเคค่ะ เสียขึ้นมานี่ซวยเลย
เออเสียขึ้นมาจะเสียความรู้สึก แต่มันแต่มันสวย
สีสวยด้วยงวดนี้ เดี๋ยวจะเอาเปรียบเทียบระหว่างอัญชันน้อยกับอัญชันมากมาให้ดู ความแตกต่างนี่แบบใส่อัญชันเยอะๆดีกว่า มันดูน่าใช้
แล้วปริมาณอัญชันเนี่ย
ปริมาณอัญ
ใส่ไปได้เรื่อยๆจนกว่าว่าเออตรงที่เราคนมันเหลวพอพอปูนพอดีแล้วก็เลิกใช่ไหมใส่ไปได้อีกถ้าจะ
แล้วแต่เราเลยค่ะ
ว่าไง
ก็ใส่
มันมันก็มีปริมาณกี่ลิตรกี่ลิตร
ไม่
ใช้
สัดส่วนนะ
เออใช้อันนี้เอ่อกิโลหนึ่งควรใช้น้ำประมาณสามลิตรใส่มากกว่านั้นก็อาจจะเลื่อยเปื่อยไปเลยก็เราก็อยู่ขนาด
แต่ยาสระผมเซตนี้จะอยู่น้ำที่ประมาณสามลิตรส่วนสบู่เหลวว่านเสาหลงน้ำจะอยู่ที่ประมาณลิตรครึ่ง
อืมแล้วก็อยู่ขนาดนี้น้ำอยู่ประมาณสามลิตร
อย่าอายุยืนหมื่นปีแล้ว
มันกินอะไรอ่ะ
กินไอ้นี่ไงเหงือกปลาหมอ
ใบเหงือกปลาหมอ
กินได้เหรอคะ
นี่ไง
กินได้
กิน
ก็ได้ไง
เขาบอก
หมูเนาะ
อายุยืนหมื่นปี
มันจะอายุยืนหมื่นปี
อยากอายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
มาอีกเที่ยวถ้ามาได้มา
ปีหน้า
ปีหน้าแล้วเนาะ
ปีหน้า
ยักษ์แล้วมันอ่ะ
สูงด้วย
นี่ขนาดแค่เดือนกว่าๆเที่ยวที่แล้วมันเดือนอะไรนี่อ่ะ
เมษา
เมษาเนาะ
ใช่
เนี่ยโตขึ้นเท่าตัวเลย
เมษาไปเมษา
ปลายเมษาเลย อันนี้แค่มิถุนาแป๊บ อันนี้แป๊บเดียวเอง
เดือนกว่า
พฤษภาเลยเนาะ
สีสวยไหม
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวต้องใส่
ไม่รู้ค่ะ
ต้องใส่ขวดสีใสๆมันจะรู้
ตาบอดสีค่ะ แล้วหนูไม่ต้องขับรถนะคะ คงฝ่าไฟแดงน่าดู
ไม่
ใช่
มันไม่ได้บอดขนาดนั้น
อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวทำอันนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่า
นี่แหละสบู่
พี่วานอยากได้ไหม พื้นก็ได้หรือวางบนไม้ก็ได้ก็ได้
เฮ้ยร้อนนะ
อย่าทำให้ตกใจระวังระวังคนอื่นมันจะไปถูกหม้อนะ มานี่กันเออตัวเขาจะไปถูก